สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมา หาน้องสะใภ้นะคะน้องสะใภ้เป็นไมเกรนนะคะแล้ว เมื่อก่อนเขาเป็นยังไง แล้วพอกินกาแฟแล้วเป็นยังไงนะคะ เทปเนี้ย เจาะจงให้พ่อใหญ่ดูเลยนะพ่อใหญ่จะได้ไปสื่อสารกับคุณ น้องชายถูกนะคะอ่ะเดี๋ยวมาฟัง น้องสะใภ้เปิ้ลคุยนิดนึง อ่ะเชิญค่ะ
เมื่อก่อนปวดหัว เป็นไมเกรนปวดหัวข้างเดียว เป็นมานาน ต้องกินยาทุกเดือน พอหมดยาต้องกิน แล้วก็เริ่มมาปวด พอได้กินกาแฟก็รู้สึกดีขึ้น ตอนนี้ กล่องนี้เป็นกล่องที่4ก็ไม่ปวด รู้สึกดีขึ้นทำงานก็ปกติ
แล้ว แล้วต้องกินยาหมออีกไหมกินยา
ช่วงนี้ไม่ได้กินยาหมอแล้ว
ไมเกรน
คือต้องกินกาแฟอย่างเดียว
กินกาแฟอย่างเดียวเนาะแล้วก็ตื่นเช้ามา สดชื่นไหม
เช้ามาก็สดชื่น
อ่า
นอนหลับสบาย
ตอนที่เป็นไมเกรนอ่ะกินยาวันละกี่เม็ดคะ
กิน เช้าเย็นเต็มที่ก็4 เม็ด
อ๋อ กินมานานเท่าไหร่แล้วยา
4เม็ด พูดถึงเป็นไมเกรนเป็นมาเป็น 10 ปีแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เป็น10 ปีแล้ว
เป็นมา
เพิ่งจะมาเจอกาแฟก็เลยเริ่มลองกินดู
เป็น ค่ะ
ก็รู้สึกดี
ค่ะ
ก็เลยกินมา
ค่ะ
เรื่อยๆ
ก็คือเจตนาของเปิ้ลก็อยากให้ ตุ้มอะเนาะเป็นวิทยาทานต่อจาก คนอื่นเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้ดูเทปนี้ได้ดูเคสของตุ้มเนี้ยเผื่อ จะได้ ลองตัดสินใจดูนะว่า กาแฟ ทำไมถึงช่วยเรื่องไมเกรนได้นะคะเพราะว่า เห็น น้องอ่ะเขามีปัญหาปวดหัวบ่นทุกวันปวดหัวข้างเดียวข้างเดียวเราก็เลยชวนกินกาแฟ แล้วน้องก็ได้ตัดสินใจกินกาแฟ ก็ตอนนี้ก็กล่องที่4แล้วยาหมอไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมคะ
ยาหมอไม่ได้กินแล้ว เลิกกินยาหมอมาหลายเดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วแบบนี้เรา
น่าจะ6 เดือนแล้วนะ เลิกกิน6 เดือนแล้ว
โอ
เลิกกิ้นยาหมอแล้ว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่กินยาหมอมา6 เดือนแล้วนะคะ ถ้าแบบนี้ในความคิดของ ตุ้มอะ อยากจะบอกต่อคนอื่นไหมที่มีปัญหาไมเกรนหรือว่า
ก็อยากจะให้คนอื่นลองกินดู
ก็คือเราจะมา
เราต้องลองกินดู ถ้าไม่งั้นก็จะไม่รู้ว่ามันหายหรือไม่หาย
ค่ะ
ดีหรือไม่ดี ก็ต้องลอง
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยต้องลองกินดูเนาะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไหมใช่ไหม
ใช
ทีนี้ก็อ่ยากจะ ร่วมมือกันเนาะบอกต่อเป็นวิทยาทานนะคะให้คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับไมเกรนไขมันความดันอะไรพวกนี้เนาะเรามาร่วมมือกัน ก็ อยากจะให้ ตุ้มอะ เป็นสะพานบุญให้คนอื่นนะคะ คือบอกเขาว่าเขากินไม่กินก็เรื่องของเขาคือเราโอเคอะ เราก็อยากให้เขาหายอย่างเราอะเนาะ
จ้ะก็ลองดูนะคะ
เออ อ่ะโอเค
จะได้รู้
ค่ะก็
แค่นี้แหละค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณตุ้มนะคะก็นี่แหละคนในครอบครัวเรานะคะทุกคนได้กินได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนทำอยู่นะคะถ้าไม่ดีไม่เห็นผลเราจะไม่บอกต่อนะคะส่วน อะไรข้างหน้าจะมีอะไรที่ ดีๆหรืออะไรเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้เคสนี้ก็ขอบคุณตุ้มมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ